ดีครับนะ สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้ลุงหว่างก็ทำเหมือนทำให้ FC ผิดหวังนะ ทำให้ FC ผิดหวังนะครับ พี่น้อง FC ที่มาทำตัวแบบนี้เนาะ นะครับ มันก็ไม่ดีนะครับเนาะ มันไม่ดีนะ นะครับนะ เขามีเขาก็ไม่ให้หรอกครับพี่น้องเนาะ ถึงจะเป็นพี่เป็นน้องเขาก็ดูถูกดูแคลนนะพี่น้อง FC นะ ดูถูกดูแคลน เจ้าสิหาเงินไสมาให้ข้อย นั่นน่ะ ขนาดไปขอยืมนั่นน่ะ ขนาดเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นน่ะ แล้ว FC เป็นใครล่ะ เขาถึงออกมาช่วย ใช่ไหมล่ะ ถ้ามาทำแบบนี้ใช่ไหม มาทำตัวแบบนี้นะ FC เขาก็ใครจะไปช่วยล่ะพี่น้อง FC นะ เพราะตัวเองขี้เกียจแม่นบ่ล่ะ เออ ย้านตัวเมื่อย ย้านตัวเสียแฮง ย้านแต่ผู้อื่นกินแฮง มันก็อยู่บ่ได้แหล้ว แม่นบ่พี่น้อง FC นะ มันทุกคนนะครับ อยู่ด้วยกันนะ มันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ช่วยเหลือกันใช่ไหมล่ะ นะครับ จะมาพูดว่างานหนักงานหนา มันก็ไม่มีงานหนักงานหนา ไม่มีงานหนักแล้วนะครับ ช่วงนี้นะ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็งานหนักงานอะไรมันก็หมดแล้วนะผมว่าเนาะ ก็มีงานเล็กๆน้อยๆนะครับ FC นะ นะครับ FC เขาก็ดูอยู่นะ ถ้าทำดี เราทำงานนะครับ เขาเห็นเขาอะไร เขาจะช่วยเราเองครับพี่น้อง FC นะ นะครับ แล้วออกมาพูดแบบนี้งานหนักงานหนา โอ้ มันก็ไม่ไหวแล้วพี่หว่างเอ้ยนะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้แหละ ตอนที่ไปอยู่นู่นแหละครับเนาะ ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ใช่ไหมพี่หว่างขา มีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ก็พี่หว่างก็ได้ขี่สี่ประตูแล้วนะครับ นิสสันนาวาร่า พี่น้อง FC นะ สีขาวอ่องตองด้วยนะ ครับผม ได้ขี่สี่ประตูแล้วนะครับ พี่น้องเนาะ เออ นะครับ FC ก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับบุญกุศลที่เราทำนะ ทำดีต่อไปเถอะ อย่าไปเสียดายแรงตัวเองนะ FC ก็ เมื่อกี้นี่สงกรานต์ก็ FC ก็โอนตังมาให้ พี่หว่างพูดอยู่ โอนตังมาให้ 20,000 กว่า มาผูกแขนให้ยายเนาะ ก็ไปซื้อหมูมาสี่ตัว ใช่ไหมล่ะ นะ เออ ซื้อหมูมาสี่ตัว ขนาดเขาไม่ใช่พี่ใช่น้องเรา เขายังช่วยเราใช่ไหมล่ะ เขาดูจากอะไร ดูจากความดีของเรา นะ FC เขาจะดูเองนะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอก ไม่ต้องไปพูดหรอกว่างานหนักงานหนานะ ใช่ไหมล่ะ อยู่นี่ก็เหมือนกันนะครับ พี่น้อง FC เมื่อก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่าแต่พี่หว่างนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็หลายคนใช่ไหมล่ะ นะครับ พอทำงานจริงๆนะครับ ไม่สู้นะ ความดีไม่มีขาย อยากได้หาเอาเองบอก เออ ครับผม ไม่อยากได้ ความดีไม่มีขาย อยากได้ทำเอง ใช่ครับนะ โอ้ 40,000 ช่างตั้ม เพิ่นคือว่า 20,000 ซะนะ ที่มาผูกแขนยายเมื่อกี้นี่นะ ได้ 20,000 ช่างตั้มเอ้ย จักสิพอบ่พอ บ่ว่า โอ้ นั่นแหละครับพี่น้อง ไอ้ FC เป็นใครซะนะ ถ้าออกมาแบบนี้จะไปหายังไง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าล่ะบัดนี้นะ ไปรับจ้างบัดนี้บัด 300 เบิดมื้อได้พี่น้อง FC นะ อ๋อ พี่ธีรวัฒน์ 40,000 ครับ บอก 40,000 บาท อ๋อ เพิ่นก็ว่า 20,000 ซะว่ากับผมนั่นน่ะ FC นั่นน่ะมาผูกแขนยาย ให้มาเลี้ยงกินปีใหม่ เพิ่นว่าให้ 20,000 แน่
กินสงกรานต์
เออ กินสงกรานต์นั่นน่ะ เพิ่นก็มาบอกข่อย แต่ว่าข่อยก็บ่ว่างมื้อนั้นน่ะ แล้วก็ลาวว่า 20,000 เนาะ ลาวว่านำข่อยเนาะ ก็ว่าจั่งใดซะนะ นะครับ พี่น้อง FC เออ แล้ว FC ไปเป็นไผแฮ่งกว่าฮอดพี่น้องเฮาอีก พี่น้องเอ้ย เพิ่นซอยนั่นน่ะ นะ แต่ทำไมเราไม่ทำความดีล่ะ แม่นบ่ นะ ออกมาพูดแบบนี้ FC ก็ยิ่งเห็นธาตุแท้แต่บัดนี้ ถ้าค้านบัดนี้ไผสิไปซอยแม่นบ่ พี่น้อง FC ใครจะไปช่วย ใครจะไปเหลือแม่นบ่ นะ การพูดการอะไรผมก็พูด ผมก็เตือนตลอดนะพี่น้อง เรื่องพี่หว่างขานะก็ โอ้ย พี่หว่างเอ้ย เว้าเบิ่งหน่อยเด้อว่าเนาะ บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจได้ว่านะ พี่น้อง FC นะ บางครั้งเขาอาจจะไม่เข้าใจ ข้อยก็ว่านี่นะ พี่น้อง FC นะ อันซื่ออันสูนั่นนี่หลาย การคุยกันอันนั้นอันนี้นั่นนะ การเม้นการอะไรนั่นนะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ นะครับ ผมก็เข้าใจอยู่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ เขาเย็นนะครับ พี่น้อง FC ว่าเรารู้เพราะอะไร เขาเคยมาทำงานกับผมนะครับ พี่น้อง FC มาทำงานกับข้อยก็อยากให้มีรายได้นะ ตอนนั้นลูกก็เรียนหนังสือแม่นบ่ ไปลุงหว่างมาเฮ็ดงานกับข้อยไปว่า เจ้าอยากทำคลิปก็ทำ เจ้าอยากไลฟ์สดก็ไลฟ์ว่า ผมก็บ่ได้ว่าหยังดอกว่า เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ บางครั้งก็มา 3 โมง มา 9 โมง 10 โมงแบบนี้ก็เลิกอะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแบบนี้ก็มีนะ ไลฟ์สดก็ไลฟ์ไปนะครับ พี่น้อง FC นะ บางครั้งบัด FC โทรมาบัดนี้ โอ้ย เป็น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ว่าเจ้าบ่คือคุยหยังกระดัดกระดอแท้ว่าพี่หว่างขาเอ้ย <laughs> เจ้าจะมาคุยหยังกระดัดกระดอแท้ว่า เออ ก็ฮอดผู้บ่าวผู้สาวแท้เนาะ คือคุยกันบ่รู้เรื่องบ่ <laughs> นะครับ เราก็ไม่อยากพูดมากเนาะ ในเวลาทำงานเนาะ นะครับ พี่น้อง FC นะครับ ผมก็ไม่พูดนะครับ พี่น้อง FC เนาะ นะครับ เออ นี่แหละครับนะ การที่ไปอยู่กับเขานะ ถ้าออกมาแล้วมันจะหมด มันหมดอนาคตนะพี่หว่างขา ผมสงสารเด็กนะพี่น้อง ไปอยู่นู่นก็ดีแล้วนะ ผมว่านะ มีคนบอกคนสอน มีคน สอนทำนั่นทำนี่นะครับนะ อบรมบ่มนิสัยนะครับ สำหรับตัวลุงหว่างนะครับ พี่น้องเนาะ ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาบอก มันไม่เท่าผู้หญิงหรอกครับที่บอกเนาะ ใช่ไหมล่ะ นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าไม่อะไรลุงหว่างหรอกนะ แต่มาเตือนสตินะ เตือนสติลุงหว่างเนาะ ถ้าไปเม้นแบบนั้น ถ้าไปพูดแบบนั้นแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง FC เนาะ คนเราก็โตๆ กันแล้วเนาะ อ๋อ ให้แกหยุด อ๋อ ไม่ให้น้องตองออกมาโซเชียลเลยแล้ว ได้เย็บไม่ออกครับผม อ๋อ ครับผมนะ มันงานมันไม่มีตลอดนะครับ พี่น้อง FC แล้วจะหาที่ไหนล่ะครับ ทีนี้ครับเนาะ ภาระหนี้สินตัวเองก็มีนะครับ บัดนี้นะ การที่แยกทางกันนะครับ ลุงหว่างก็พูดกับผมว่า หนี้เนี่ยแบ่งกันนะครับ พี่น้อง FC นะ หนี้นี่แบ่งกันนะ เงินรายปีจะหาที่ไหนมาใช้เขาล่ะครับเนาะ ถ้าไปอยู่นู่นก็มีการรำการอะไร มันก็ดีนะครับพี่น้องเนาะ ไปทำคลิปทำอะไรเนาะ อยู่นู่นมันก็ดีนะครับ พี่น้อง ในสำหรับตัวของผมนะครับ เมื่อกี้นี่เขาก็มาให้มาผูกแขนยายใช่ไหมล่ะ บอกว่าได้ 20,000 ก็จะไปเบิ่งหมูบ้านโคกสูงช่างตั้มเอ้ย สี่โต เพิ่นว่า โอ้ ว่า คือได้ FC แท้ว่า <laughs> มันก็ดีเท่านั้นแล้วว่า มันก็บุญทั่วฟ้าทั่วแถนแหละเนาะ ว่าเขามาให้กินปีใหม่นะ ผูกแขนยาย เพิ่นว่า ก็มาบอก เพิ่นว่านะ มาบอก เอาไปกินนำเดียวเด้อ เพิ่นว่า เออ ว่า ข้อยก็บ่ได้ไป ข้อยก็ยากพี่น้องเอ้ยนะ เพราะอะไรพี่สาวก็มาด้วย ไปอันนั้นโพด้วยนะครับ มันก็ดีเท่านั้นแหละ แม่นบ่พี่น้องเนาะ นะครับ ก็คิดเอาเองนะครับนะ ก็คิดเอาเอง ถ้าออกมาแบบนี้นะ ถ้าไม่สงสารเด็กไม่อะไรเนาะ นะครับ ก็คือการตัดสินใจเนาะ ของพี่หว่างขานะครับ พี่น้อง FC นะครับ จะทำยังไงต่อก็แล้วแต่นะครับเนาะ เคารพในการตัดสินใจของพี่หว่างขาเนาะ นะครับ นะครับ พี่น้อง FC เนาะ ก็เห็นก็ดีขนาดไหน พี่น้องเอ้ย FC ก็ซื้อหมูให้กินบัดนี้หมูหันเนาะ ได้ยิน FC พูดให้ฟังเนาะ กินสองคน บัดว่า โอ้ย <laughs> กินแซ่บอยู่บ่สองคน พี่หว่างขาเอ้ยเนาะ ก็บ่ปันเขากินนำแน่ ไม่ได้ บอก FC คือให้กินคนเดียว บอก โอ้ <laughs> คือขี้ถี่แท้เนาะ พี่หว่างขาเอ้ยเนาะ <laughs> นะ นะ FC ซื้อหมูให้กินเนาะ โอ้ หมูหันเนี่ย มันแม่นปิ้งปลาเนาะ แม่นบ่พี่น้อง FC เนาะ บ่แม่นปิ้งไก่ บ่แม่นปิ้งปลาเนาะ อ๋อ แกคิดสั้น อ๋อ ไม่มีหัวคิด